ขอบคุณครับเรียนเชิญท่านนาวาตรีวุฒิพงศ์ครับ
ครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพนะครับ ท่านเพื่อนสมาชิกทุกท่านผมนาวาตรีวุฒิพงศ์พงศ์สุวรรณสมาชิก รัฐสภาวุฒิสภาหมายเลขหนึ่งสี่หนึ่งนะครับกลุ่มวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ในฐานะที่เป็น กรรมาธิการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารด้วยนะครับ ด้วยความเคารพนะครับทาง ทางสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินก็ตามนะครับกสทช.เองก็ตามเนี่ย ก็ได้ทำตามหมาย ดามแนนแมนเดตที่ควรจะทำก็คือ ทำมาทำรายงานได้ได้ครบถ้วนนะครับแต่ถามว่าถูกใจไหม เพื่อนสมาชิกหลายท่านได้อภิปรายไปแล้วนะครับผมจะไม่ขอซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับให้ท่านได้เบื่อหน่าย แต่จริงก็ น่าเบื่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าทำทุกปีเหมือนเดิมทุกปีเลยนะครับไม่สามารถจะทำให้มันเร็วกว่านี้ได้ เมื่อวันก่อนหนี้หนี้แผ่นดินก็เหมือนกันนะครับ วงเงินต่างๆเนี่ยมันล้าหลังไปเป็นปีนี่ท่านก็ล้าหลังเหมือนกัน ท่านอยู่หน่วยงานที่ควรจะต้องไฮเทคใช่ไหมครับอุปกรณ์ต่างๆคอมพิวเตอร์เทคโนโลยีสารสนเทศก็มีเยอะแยะ คืออาจจะไม่ที่ท่านก็ได้อาจจะเป็นที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินก็ได้ ตรวจช้า นะตรวจช้าก็เลยมีปัญหาท่านก็พยักหน้าด้วยท่านก็คิดว่าเออใช่ผมส่งตรวจไปตั้งนานแล้วท่าน ทางสตงตรวจช้าเองนะครับเพราะฉะนั้นสตงก็ต้องตรวจให้เร็วด้วยนะครับปรับปรุงหน่อยนะครับอย่าไปอยู่ศตวรรษที่แล้วนะครับศตวรรษที่แล้วเนี่ยมันช้าทุกอย่าง นะ ดูไปดูมาเอาทำไมเหมือนเดิมแล้วตรวจบัญชีเนี่ยสมัยก่อนผมเคยผมเคยทำงานให้กับสตงเหมือนกันสมัยสมัยนั้นเป็น สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยยังไม่เป็นการตรวจเงินแผ่นดินอย่างทุกวันนี้นะครับสมัยก่อนก็เงินเดือนกันน้อยๆเป็นข้าราชการประจำกันทั้งนั้นเลย นะของสเอ่อของกสทช.แต่ก่อนก็ ตั้งแต่ท่านเป็นกรมไปรษณีย์โทรเลขนะครับแล้วพัฒนามา ทุกวันนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปคือเงินเดือนขึ้นนะครับสมรรถนะผู้คนอาจจะแย่ลงก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปงานการส่วนใหญ่ที่ท่านทำแล้วมันล่าช้าเนี่ยก็คืองานที่ท่านต้องจ้างคนนู้นคนนี้ทำ สมัยก่อนท่านทำเองได้ครับผมเชื่อว่าทุกวันนี้ท่านก็จ้างคนที่ทำเองได้มาทำงานอยู่ แต่พอทำอยู่สักพักหนึ่งท่านก็ไม่จ้างแล้ว ท่านก็ไม่จ้างคนที่เอ่อคนที่ทำได้กลายเป็นคนที่ทำงานไม่ได้ เห็นไหมจ้างคนมาเก่งๆนะครับถ้าไม่ได้เกียรตินิยมไม่ได้จบคอมไซมาไม่ได้จบ engineer ทางด้านการสื่อสารมาท่านไม่รับ นะแต่พอรับเข้าไปแล้วไม่ให้เขาทำงานให้เขาทำด้านจัดซื้อจัดจ้าง อย่างนี้มันก็เลยเป็นปัญหานะครับคนท่านมีคุณภาพทั้งนั้นผมเคยไปช่วยท่านทำงานอยู่ระยะหนึ่งก่อนจะเป็นสวเนี่ย นะผมก็เข้าใจว่าท่านมีความสามารถสูงอยู่ แต่ ทำไมท่านถึงไม่เอาคนที่มีความสามารถมาทำงาน หรือจริงๆเนี่ยท่านก็จ้างแบบพิเศษได้ นะท่านก็จ้างนี่ครับ มีเยอะแยะเลยนะผมรู้จักอาจารย์ที่เขาสอนหนังสืออยู่หลายคนเขาบอกว่าสมัครยากมากเลยที่เนี่ยต้องไปสอบ นู่นนี่นั่นกว่าจะเข้าได้ต้องมีเส้นสายอีก ลบเส้นสายออกไปเลยครับแล้วก็หาคนที่มีความรู้ความสามารถที่แท้จริงมาทำงาน เอาละครับอันดับแรกก่อนเลยนะครับ เรื่องอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยหลายท่านได้พูดไปแล้วนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่หน้าที่ท่านโดยตรงนะครับแต่หน้าที่ท่านโดยสนับสนุนได้ เพราะเทคโนโลยีเนี่ย ใดๆคนที่ทำอาชญากรรมได้ต้องอาศัยสายสื่อสารของท่านอาศัยระบบโทรคมของท่านอาศัยเทคโนโลยีต่างๆที่ท่านมีนั่นแหละ ท่านเหมือนเป็นคนทำถนนให้อาชญากรเนี่ยนะครับอาชญากรทำงานไม่ได้ถ้าท่านได้ทำการได้อย่าง รวดเร็ว ฉับไวนะครับ อันที่สองนะครับด้านการวิจัยพัฒนามันน้อยเกินไปครับแล้วก็ช้าเกินไปด้วยวันนี้เราควรจะมีระบบวิจัยพัฒนาที่ตอบสนองต่อโลกยุคต่อไปได้แล้วเพราะว่าอะไรครับกสทช.เป็นหน่วยที่รับเงินมานะครับเวลาเขาประมูลอะไรมาก็ตามเนี่ยเงินมาให้ท่าน นะ เรามี ห้าจี เราจะเป็น หกจี เดี๋ยวมีคลื่นความถี่ใหม่ๆมา บริษัทที่เป็นโอเปอเรเตอร์ก็ต้อง เอาเงินมาประมูลเงินเก็บที่ไหนเกิดเป็นเงินอุดหนุนของกสทช.หรือเปล่าหรือไม่เป็นถ้าเป็นท่านก็เอามาวิจัยพัฒนาให้ประเทศไทยนั้นก้าวหน้า ตอนเมื่อสักสิบกว่าปียี่สิบปีที่แล้วมั้งตอนเกิดกสทช.ขึ้นใหม่ๆ นะครับมีกทช.มีกสช.เกิดขึ้นนะนะสมัยนู้นเนี่ยกฎหมายเดิมเนี่ย ผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะมีการวิจัยพัฒนาได้ดีขึ้นกว่านี้ตอนนั้นผมเป็นกรรมการสภาวิจัยแล้วก็ต่อมาเนี่ยท่านศาสตราจารย์ดรประสิทธิ์ประพินมงคลการเนี่ยอดีตประธานกสทช.เนี่ยท่านก็เป็นประธานคณะผมเนี่ย ท่านก็บอกว่าเขาทำได้เยอะแยะไปหมดนะมีตั้งหลายอย่าง แล้วทำไมถึงเลิกไปอันนี้ต้องไปถามท่านนะครับว่า มันหายไปไหน การวิจัยพัฒนาทางเทคโนโลยีสื่อสารโทรคมนาคม ถ้ากสทช.ไม่ขยับจะไปให้มหาวิทยาลัยแต่ละอันที่มีขั้นตอนมี เป็นบูโรแครตนะเป็นเรดเทปกันเนี่ย ไม่รู้อีกกี่ชาติกว่าจะพัฒนาได้ก็อยากให้ท่านช่วยขยับนั่นแหละครับไม่มีอะไรนะเมื่อกี้มีคนคอมเมนต์ว่าเทคโนโลยีมันไม่ไปไหนเลยก็รอท่านเนี่ยแหละครับประเทศไทยเป็นผู้นำทางเทคโนโลยีได้ไหมได้ เรามีเงินทองพอไหมเราก็มี มหาวิทยาลัยมีคนเก่งมหาศาลเลยเยอะแยะเลยช่วยๆกันทำช่วยๆกันผลักท่านมีบัตเจตท่านก็ใส่ลงไปท่านมีบุคลากรถ้าท่านทำไม่ได้ท่านจ้างคนมาทำสิครับจ้างมาประจำที่กสทช.เลยแต่อย่าจ้างคนที่ทำงานไม่ได้มานะครับบางทีท่านตอนท่านท่านจ้างไงท่านจ้างคนเก่งมา แต่จ้างไปสักพักหนึ่งคนเก่งเหล่านั้นไปทำงานธุรการหมด นะผมรู้จักอยู่หลายท่านบางคนก็ไปจัดซื้อจัดจ้างลูกเดียวหรือไปประมูลงานกันอย่างเดียวอันนี้แหละครับเสียดายของคนดีๆคนทำงานได้ควรให้เขาทำงานต่อไปแล้วเราควรจะ hunting คนที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาทำงานให้กับกสทชมากขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีใหม่เกิดขึ้นนะครับมี โอ ที ที ผมจำได้ว่ามีกรรมการกสทชหลายๆท่านเนี่ยที่ผมรู้จักเขาบอกว่าต้องทำเลยนะ โอ ที ที เนี่ยเป็นอนาคต ผมก็ไม่รู้ว่าสำนักเลขาทำอะไรอยู่วันนี้ไปถึงไหนแล้วนะ โอ ที ที เนี่ยนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็น Netflix ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเยอะแยะไปหมดอะที่ ต่างประเทศเนี่ยนะครับหรือภาษีซ้ำมันไปต่อรองได้ไหมเราเอา โอ ที ที ไปต่อรองบ้างได้ไหมเพราะทุกวันนี้มันไม่จ่ายภาษีเราเลยนะ ไม่จ่ายภาษีเราสักบาทหนึ่งทำงานกันฟรีรับเงินกันเพียบ แต่ไม่ต้องชำระภาษีนะฮะนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าคงจะต้องคิดคิดกันให้มากขึ้นนะครับแพลตฟอร์มทางด้าน ไอ ที ของท่าน ถ้าเมื่อกี้นี้รายงานผมไม่ได้ฟังหูปาดไป เห็นคอมเมนต์กันเยอะเลยว่าไม่เสร็จสักอันหนึ่ง อันนี้ก็ไม่เสร็จอันนี้ก็ล่าช้า นะครับบางอย่างของบางอย่างที่ล่าช้าเป็นเพราะอะไรครับเพราะจ้างคนมาทำเหมือนตึกของท่านเนี่ยท่านจ้างคนมาทำปั๊บ มันก็เลยเลื่อนไปหมดเลยความสำเร็จที่ล่าช้าครับขออนุญาตเอาเอาคำพูดของเอ่อสำนักงาน แห่งหนึ่งนะครับของประเทศไทยมาพูดก็คือความล่าช้าคือความอะไรครับความไม่เป็นธรรม เมื่อท่านล่าช้าถ้ากสทชล่าช้านี่ทุกอย่างในประเทศไทยครับล่าช้าหมด นะสำนักงบประมาณยังตึกก็ไม่เสร็จเหมือนกันไม่แปลกอะไรนะครับกสทชก็ตึกไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรก็ยังดีกว่าตึกถล่ม นะครับเพราะสตงเป็นไงครับ มีตึกหรือยังครับตอนนี้เริ่มสร้างใหม่หรือยังไม่ได้ไม่ได้สร้างเพราะตึกถล่มไปแล้วนะอันนี้ไม่ได้เยาะเย้ยกันนะฮะเพียงแต่ว่าต้องบอกให้ท่านรู้ว่านี่นะครับคือความไม่เป็นธรรมของผู้เสียภาษีนะอย่างอย่างพวกเรานะครับครับนอกจากนั้นนะครับเมื่อกี้มีพูดถึงเรื่องคุรุภัณฑ์เหลือทิ้งเนี่ยอันนี้ก็ท่านก็ไปเช็คกันดูให้ดีนะครับเกินไปหรือเปล่า นะครับส่วนการทำงานด้านสื่อตอนนี้ก็ ก้าวๆเข้าสู่ศูนย์เลยนะครับไม่มี นะฮะสื่อ นะคอนเทนต์ที่ดีๆกสทชควรสนับสนุนนะครับคอนเทนต์ใดๆไปดูหนังเกาหลีมั่งก็ได้นะครับแล้วก็กลับมาดูหนังไทย ดูภาพยนตร์ไทยเราจะเห็นนะครับว่าภาพยนตร์ไทยกับภาพยนตร์เกาหลีนั้นคุณค่าในการที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ก็คงต้องอาศัยกสทชนะครับสนับสนุนอย่าไปเน้นเน้นที่กองทุนสื่อสร้างสรรค์แล้วครับผมไม่ค่อยหวังกับกองทุนนั้นเท่าไหร่ละเพราะดูไปก็ก็ไลฟ์บอยจริงๆก็คงต้องให้ให้ทางกสทชเนี่ยช่วยช่วยกันนะครับอัดฉีดเงินลงไปให้สื่อที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยเขาทันสมัยขึ้นจริงๆแล้วกรรมการกสทชหลายท่านเก่งนะครับคนกสทชหลายคนที่เป็นกรรมการอยู่ก็เก่ง เพียงแต่ว่าขอให้ทำงานให้เร็วขึ้นเท่านั้นเองครับผมไม่มีอะไรมากนะครับก็ขอขอบคุณที่ท่านก็อุตส่าห์มาฟังพวกเราในวันนี้ครับขอบคุณครับ